สวัสดีครับทำอะไรอยู่เนี่ย เสียบอะไร
เสียบหมู
นี่กำลังเสียบอยู่เลย สวัสดีครับขอโทษนะครับอายุเท่าไหร่แล้ว
88
โอ้ย
พ.ศ. 2476
88
88แล้ว
หูต้อง
ย่าง 88
ไม่ใช่ย่าง88ย่างอะไรรู้ไหม
ทำไม ย่างอะไร
ย่างหมูสะเต๊ะฮ่า เดี๋ยวขออนุญาตติดไม้หน่อยนะเอาแค่นี้หมดได้กี่ไม้
เพราะเพิ่งหั่นเมื่อเช้าถาดนี้ถ้าเสียบหมดก็300 บาท
เสียบหมดทั้งถาดได้300 บาท โอ้โห
ก็เนี่ย2 ไม้ 5
งั้นเสียบให้หมดเลยรีบแล้วเนี่ย2 ไม้ 5ขายใบละ2 บาท 50แล้วหมักเงี้ยเหรอ
น้ำตาล8 ขีด
น้ำตาล8 ขีดทำไมไม่เอาโลนึงเลย
โลนึงมันหวานไป
เอาละหวานไปแล้วคุณยายรู้ไหมผงอะไรที่มันหวานกับน้ำตาล
ไม่รู้
ผงรักคุณฮ่านะ
<laughs>
ผงรักคุณคุณยายหวานนะ88นี่เขาหยุดอยู่บ้านกันแล้วนะคุณยาย
เขาหยุดไปเถอะ เรามีคาถาอยู่
คาถาอะไร โอ้ยอยากฟังคาถาเลยอะคาถาอะไร อยากฟังจริงคาถาอะไร
10 นิ้วยังอยู่อย่าไปขอใครกิน
เดี๋ยว10 นิ้วยังอยู่อย่าไปขอใครกินคาถาเด็ดเหรอเนี่ย เอามาจากไหนคาถาเนี้ย
ท่องเอง
ท่องเองคาถาคิดเองคาถาแต่งเองคุณยายมีคาถานะครับ สุดยอด เสียบหมดนี้เท่าไหร่นะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว ทำไมอ่ะเราไม่ขายแล้วเหรอเนี่ย
ใครเขาจะมานั่งรอล่ะ
ผมจะรอเนี่ย
โอ้โห
ปกติเสียบหมดเนี้ยกี่นาที
เป็นชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง ยายไงถ้ายายทำเร็วผมซื้อ500เลย
ไม่ถึง500หรอกไปหมด
ผมเอา500เลยไงให้เกินอ่ะไม่เอาเหรอ
เลิกเขาให้เลิกไอ้เลิกเราไม่เลิก
ทำไมเราไม่เลิกอ่ะคุณยายไม่เลิกอ่ะ
บอกเลิกก็เดี๋ยวเป็นง่อย
เลิกเดี๋ยวเป็นง้อยคือเอาให้มันแข็งแรงเขาว่าอย่างเงี้ยนะแล้วเข็นมาเองไหม
แค่นี้เองเนี่ยคนอยู่ที่ไหน
ผมคนบ้านโป่ง
ฮะ
คนบ้านโป่ง
บ้านโป่ง
บ้านโป่งบ้านโป่งราชบุรี
แล้วจะมาถึงนี่อะ
อ้าวก็ไม่จะมากินน้ำหมูสะเต๊ะยายเนี่ยยายยังทำให้ผมไหมเนี่ย
เนี่ย
ตามกินมาหนูห่อไม่สาบ้านแปดบ้านผม
มีแค่นี้เนี่ย
ไม่เอาเอาหมดนี้เลย
มันไม่มืดเดี๋ยวไฟจะเสร็จ
ไม่เอาแล้วจะกลับบ้านเมื่อกี่โมงวันเนี้ย
เนี่ยจะเข้าบ้านอยู่แล้วเนี่ยยังมองอยู่
อ๋อ งั้นเดี๋ยวย่างให้ผมเลยนะ อันนี้ผมเอาเลยนะ
เข้า 30นะ
30อะไร
30 บาท
ต่อคำหนึ่งได้ป่ะ เหลือ300ได้ไหม
<laughs> ไม่เอาเยอะไป
ทำไมมันเยอะไปเหรอ เดี๋ยวลองย่างให้ผมเลยนะโชว์การย่างแล้วไปเอาสูตรเสิร์ชมาจากไหนคุณยายเนี่ย
ทำเองนี่
ทำเองนะ
ไม่อร่อยก็เติมไอ้นั่นเติมไอ้นี่ไป
ไม่แล้วตอนแรกก็คิดเองเลยเหรอนึกเอาเลยเหรอ
ตอนแรกไม่ครบ ทำไปแล้วเด็กมันติ มันบอกแม่หนูทำมันก็ใส่ไอ้โน่นใส่นี่ใส่นี่จะ
ลูกค้าติอย่างเงี้ยนะ
เด็ก
เด็ก
ของยายทำแม่อร่อยแม่หนูทำอร่อยแม่หนูใส่ไอ้นั่นใส่นี่บอกมา
แล้วเราก็
เราก็เลยเอามั่ง
เอามั่งเติมมาเรื่อยๆ
เติมมาเรื่อย
กว่าจะคงที่นี่นานไหมสูตรนี้
ๆนานเหมือนกัน
แล้วตอนนี้คนชมว่าอร่อยยัง
อร่อยแล้ว
ความสุขทุกวันนี้คืออะไรทำไมไม่หยุดนี้ไหม
ไม่ใช่หมูสะเต๊ะไอ้นี่หมูกระเทียมพริกไทย
เอาเหรอ อันนี้ผมมานึกว่าหมูสะเต๊ะ
มีแต่น้ำ
โอ้ เอาแล้วครับร้านคุณยาย
โอ้โหแล้วมาบ่อยๆแล้วเสียบไม่ทัน
นี่คุณยายกลัวออกผมแล้วเสียบไม่ทันเหรอ
เสียบไม่ทัน
ทำไมไม่ชอบเสียบเหรอ
มันเยอะมันชอบเสียบแต่มันเสียบไม่ได้เยอะเลย
มันชอบเสียบไม่ได้
มันชอบเสียบอยู่แต่มันได้
นี่ไม่ใช่หมูสะเต๊ะนะหมูกระเทียมพริกไทย
ใช่
ใส่อะไรบ้างใส่อะไรมาบอกได้ไหม
ออกด้านไม่หัวหมู5 โล
หมูโอ้ยบอกงั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเขาไปทำตามทำไงอะ
อ้าว ก็เราทำอย่างเงี้ยจะทำนั้นได้หรือไม่ได้เรื่องของเธอ
บอกอยากบอกอะ
หมูเนี่ย5 โล
หมู5 โล
ไอ้มันนี่3 โล
อ๋อนี่หมู5 โลมัน3 โล แล้วไงต่อ
แล้วก็หั่นให้เสร็จ แล้วใส่รวมกัน
อ๋อ อ๋อ
กะทิ มะพร้าวอ่ะ
เฮ้ยก็ทำเหมือนหมูสะเต๊ะเหมือนกันนะ
มะพร้าวครึ่งโลคั้น
คั้น
แล้วเอาไปเคี่ยว
อ๋อมะพร้าวครึ่งโลคั้นแล้วไปเคี่ยวแล้วไงต่อ
เคี่ยวเป็นน้ำมันเลย
เคี่ยวเป็นน้ำมันเลย
แห้งเลยให้เคี่ยวให้แห้งเลย
เคี่ยวให้แห้งเลยแล้วไงอ่ะ
ใส่ไข่ไป6 ลูก
ใส่ไข่6 ฟอง
แล้วก็ใส่2
อ๋อ
ไม้ 5 บาท
ทำไมมันขายถูกงั้นน่ะ
ขายเล่นๆกำไรน้อยหน่อย
ขายเล่นๆเอาอะไร กำไรน้อยหน่อย
ขายแพงเดี๋ยวไม่มีคนซื้อ
ขายแพงไม่คนซื้อขายเล่นๆแล้วได้ตังค์จริงไหมล่ะ
ได้จริงแต่ไม่มีใครเซ็นเลย
แต่ ทำต้องนานกว่าจะ300 บาทนี่มันไม่เหนื่อยเหรอทำจริง
มันเหนื่อยก็ดีก็อยู่เฉยๆง่อยกินนะ
โอ้นี่เหนื่อยก็ดีก็เฉยมันง่อยกิน
<laughs>
โอ้สุดยอด
แก้ควยเนี่ย
เท่าไหร่
กินแก้อกหัก
โอ้แค่
<laughs>
อกหักจากใครอกหักจากผมจีบยายไม่ติดอย่างเงี้ยเหรอ
ใครอกหักกินได้แก้อกหัก
เหรอไอ้ควยแก้อกหักได้เหรอเพิ่งรู้วันนี้นะงั้นเอามาเลยแก้อกหักรู้ไหมอกหักจากใคร
10 บาท <laughs> ไม่รู้
อกหักจากใครรู้ไหม จีบยายไม่ติดนี่แหละ
<laughs>
ฮ่าน อย่าคิดตังค์ผมเลยหมดนี้แล้วก็เหมาหมดนี้
มีไข่ มีกะทิเคี่ยวเป็นน้ำมัน แล้วก็น้ำตาล8 ขีด
แล้วไงต่อ
ก็เอามานวดคลุก
นวด
นี่หั่นให้เสร็จอย่างนี้แล้วก็มาคลุกแล้วเป็นอย่างเงี้ย
คือไง
คลุกแล้วเป็นอย่างนี้ไง
อ๋อ
เราหั่นก่อนใส่กระมัง
ใส่กระมัง
แล้วเราหั่นเสร็จใส่กระมังแล้วได้พวกกะทิพวก
พวกกะทิ
ไอ้
อ่า
นะไข่ที่เราเคี่ยวในหม้อ
อ่า
แล้วก็มาใส่
อ่าครับ
กระเทียมพริกไทย
อ่า
กระเทียมพริกไทยผักชีตำเสร็จ เอาผงกะหรี่อีกครึ่งกล่อง
ผงกะหรี่ครึ่งกล่อง
ครึ่งกล่อง แล้วก็ซีอิ๊วขาวครึ่งขวด
ซีอิ๊วครึ่งขวด แล้วไงต่อ
ซีอิ๊วขาวครึ่งขวดก็ใส่ในครกที่มีผงกะหรี่ แล้วก็มาเทรวมกันในมังไอ้
กระมัง
ไอ้กะทิไอ้กะทิไอ้ไข่ไอ้ นั่นน้ำตาลที่เราใส่หม้อไว้ที่เราเคี่ยวกะทิอ่ะเราก็มารวมในกระมังแล้วก็คลุก
คลุกนี่ไงเมื่อกี้ทำท่าไงนะคลุกไงนะ
นวด
อย่างเงี้ยเหรอปึ๊บปึ๊บแล้วไงต่อ
ก็ใส่ถาดใส่ถาดใส่กระมัง
แบบนี้
แช่ตู้เย็น
แล้วก็อ๋อต้องแช่ตู้เย็นแช่เหมือนว่าหมักไว้ด้วยมันเข้าเนื้ออย่างเงี้ยนะ
มันเข้าเนื้อแช่ในตู้เย็นแล้วแล้วออกตู้เย็น
นี่คือน้ำจิ้มทำยังไงอ่ะ
นี่น้ำจิ้มเนี่ย
โอ้โหน่ากินมากเดี๋ยวผมจิ้มโชว์หน่อยนะจิ้มดูน้ำจิ้มหอมมากทำจากยังไงเนี่ยน้ำจิ้มคือยังไง
อร่อยซอส
อ๋อเป็นซอสแล้วก็มาผสมเองปะ
ผสมเองแล้วก็น้ำตาลแล้วก็ น้ำกระเทียมพริกไทย
อ๋อ อุ้ยน่ากินมาก
ใส่เลยนะ
ใส่หมดเลยใส่หมดเลย
อยากเอาแบบไม่จิ้มบ้าง
เอาไม่จิ้มด้วยเอาที่เหลือไม่ต้องจิ้มยายเอาแยกน้ำจิ้มไปได้ปะ
ไม่แยก
ไม่แยก
เปลืองถุง
โอเคร้านนี้ห้ามแยกน้ำจิ้มเปลืองถุงนี่คือเรื่องจริงใช่ไหม
พูดเล่น พูดเล่น
เห็นเนื้อตัวจริง
กินเนี่ย
นี่ยายเขาบอกว่ายายจะดังสุดยอด
ก็เดี๋ยวพอดังนะแถวนี้ไม่ได้กินคนอื่นเอาไม่กินหมด
อ้าวคุณยายบอกว่าเดี๋ยวยายดังแล้วแถวนี้อดกิน
เพราะคนอื่นเขามาเร็ว
ร้านยายชื่อร้านอะไรอ่ะ
ไม่มีชื่อ
แล้วยายชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ ยายชื่ออะไรยายชื่อไม่รู้ใช่ไหม
ไม่บอก
ร้านชื่อยายยายไม่บอกยายแล้วก็จะมากินยายยังไงอ่ะแล้วก็จะมากินร้านถูกไหมยาย
มาถูกเขาบอกอยู่หน้าค่ายเนี่ยเขามา
โอเคร้านนี้ยายไม่บอกชื่อจบแล้วกัน
จะไม่บอกทำไมแล้วก็มากินกันแล้วกัน
นี่ยายบอกว่าชื่อร้านยายไม่บอกจะไปบอกทำไมชื่อร้านมาคิดเองก็แล้วกันร้านยายไม่บอกครับลงท้องหมูกระเทียมพริกไทยครับ นุ่มหอมหวานมีกลิ่นของเครื่องเทศมีกระเทียมพริกไทย
รู้ก็เดี๋ยว รู้ชื่อเดี๋ยวญาติมาเยอะ ถ้ารู้ชื่อเดี๋ยวญาติมาเยอะ
ห้ามนะ
ไม่บอกดูเองได้ป่ะ ถ้าไม่บอกดูเองได้ป่ะ
อร่อย ยายผมอร่อยหรือผมหิวนี่คืออะไร
บัตรประชาชนอยากรู้ชื่อไง
โอ้นี่บอกว่า ไม่โชว์นะให้ดูด้วย ชื่อคุณยาย ดูเฉยๆแต่ไม่ต้องให้เขาดูมันมีเลข เดี๋ยวคนเห็นไม่เอา
ทำไมไม่ดูนี่ไง
ชื่อคุณยายยู เหมาวันนี้ด้วยเหมาวันนี้ด้วยเหมาแล้วกลับบ้านไปเลย
กลับบ้านเลยพี่
เหมาแล้วกลับบ้านไปเลย
ถ้าเธอไม่มานะกลับไปแล้ว
นี่ผมบอกให้นะว่าน้ำจิ้มอร่อยมาก
ๆถ้าเธอไม่มานะกลับไปแล้ว
น้ำจิ้มอร่อยมากหมูอร่อยมากมันมีความหอมกระเทียมพริกไทยมีความหวานของน้ำจิ้มมีความโอ้ดีทุกอย่างกินไหมครับ
ดีทุกอย่างเลย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เอานี้ไหมผมเลี้ยงอันเนี้ยผมซื้อแล้ว
ขายตั้งแต่อายุ20กว่าจน88แล้ว
คล้ายๆหมูสะเต๊ะ
แต่20กว่าขายได้รอ1,300กรมทหาร
โอ้
เมื่อก่อนไม้หลึงเดียว
สลึงเดียวก็25 ตังค์
หมูโลละ16
หมูตอนนั้นโล16 บาท
แต่ตอนนี้170
หมู170ขายแค่2.50 บาท โอ้ สุดยอด น้ำจิ้มให้เขานี่คือน้ำจิ้มก็โอ้โหขนาดไส้กรอกจะแดงอย่างน่ากินนะผมเอาไปกิน3 ไม้นะพี่นะ
แก
อันนี้ผมเลี้ยงเองเอาเลย ให้เขาเลยโอเคครับเอาเลยครับผมเลี้ยงเองครับได้เลยครับคุณยายครับคิดตังค์ผมเลยเอาน้ำนี้ไปกินดีด้วยพี่ขวดหนึ่งผมเลี้ยง
เนี่ยเลี้ยงอีกแล้ว
ผมเลี้ยง
โอ้โหใจดีจัง
ผมเหมาโอเคครับ
ใจดีเลยใจดีจัง
มายายคิดตังค์ผมเลยกี่บาททั้งหมดเดี๋ยวผมจะให้ยายกลับบ้านละ
อันนี้35 40
40
แล้วค่าหมูอีก
เท่าไหร่
30ไม่ใช่เหรอ
130 150โอ้ยผมเหมาทั้งร้านนี่150 บาทเองเหรอเนี่ย ฮะ
เอายายไปด้วยไหม
เอายายถ้าเอายายไปด้วยกี่บาท เอายายไปด้วยกี่บาทเอาจริง เอาเนี่ยพูดแล้วต้องอย่านะพูดแล้วเอาจริงนะเอายายไปด้วยกี่บาท คิดกี่บาท
ยัง
ฮะ
จะเอาไปเลี้ยงเหรอ
เอาไปเลี้ยงคุณยายอยาก เอาไปไหมนะ
โทรศัพท์ยังไม่เป็น
ถ้าไปเอายกอันนี้ขึ้นรถผมเลยได้ไหม ยายผมถามคำนึงเมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะลืม150 รถทั้งคัน150แถมคุณยายด้วย1,000ได้ไหม
ใช่ อย่าไปเลย
ทำไมอะ
แก่แล้ว
แก่แล้ว อยู่ตรงนี้ดีกว่า
เอาไปเปลืองข้าวสุกกว่า
อ่ะยายอ่ะ ยาย
ทำไม
ต่อราคาเหลือ1,000
ไม่เอา
หมูสะเต๊ะมันไม้ละ10
150ทั้งหมด
เอางี้อย่างงี้
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้
ไม่เอาจะให้
เดี๋ยวก่อนทอนก่อน
ไม่ต้องทอน
ทำไมใจดีอย่างนี้
ทำไมใจดีนี่ผมไม่ได้ใจดีหมูสะเต๊ะเนี่ยมันมี13ไม้ใช่ไหม
ก็30 บาท
30 บาท
แล้ว ไอ้นี่อีก30เป็น60ก็เป็น150ทั้งหมด
150ใช่ไหม30ยายคิดดีๆยาย30บวก30เป็น 1,000
<laughs> ไม่เอา ให้เยอะเกินไป
สุดยอดเลยทำไมไม่เอาอะ
อันนี้ทอน
900
ให้ทอนให้ทอน
900 ไม่เอายายผมให้ยาย
ให้ทำไมเล่า
ผมทิป
โอ้
ผมทิป ไม่เอาจริงอ่ะ
ให้ ทอน แหม
งั้น
ทำไมถึงใจดี
ให้1,000เลย
ทำไมถึงใจดีจัง
ให้1,000
150แค่นั้นเองให้
150
ขอบใจจ้ะขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย
เดี๋ยวผมจะแล้วปีใหม่ได้จับของขวัญยัง ปีใหม่ เคยจับของขวัญไหม จับของขวัญนะเคยจับของขวัญปะของขวัญปีใหม่
ไม่เคย
ไม่เคยจับของขวัญเลยเหรอ
ไม่เคย
เกิดมาในชีวิตไม่เคยเลยเหรอ
ไม่มีใครมา
แล้วอยากจับไหมของขวัญนะ
ไม่เคย
แล้วอยากจับไหมอะ
ไม่เคยไม่เคย
แล้วเวลาถ้ามีของขวัญนี่อยากได้อะไร
ไม่รู้สิ
ยายเดี๋ยวผมจะเข็นรถไปตรงยายตรงนั้นน่ะบ้านยายอยู่ตรงนู้นใช่ป่ะ ท้ายรถผมอ่ะมันจะผ่านรถผมเดี๋ยวแวะรถผมแป๊บหนึ่งนะ
ทำไมอ่ะ
มีของกล่องของขวัญอยู่ให้คุณยายไปเลือกเอาเลยอันนึง
ทำไมถึงใจดีอย่างนี้
ทำไมถึงใจดีอย่างนี้ ไม่เคยเจอเหรอ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอคดีอย่างนี้เหรอแล้วเจอแล้วมันดีไหมล่ะ
ดีดิ
มันสนุกไหมวันนี้
ก็ดีดีดีใจดิ
ดีใจ มีความสุขไหมครับคุณยายวันนี้
ใช่มีความสุขแน่ทำไมให้เยอะจัง
อยากได้อะไรไหมผมถามยายก็ไม่บอกว่าอยากได้อะไร ถ้าเปิดของขวัญแล้วยายอยากได้อะไร
ไม่รู้ไม่เคยได้
ไม่เคยได้ ถ้าได้อะไรก็ดีใจอย่างเงี้ยเหรอ
ได้อะไรก็ดีใจแต่ไม่รู้จะได้อะไร
อ๋อ ได้หมดว่างั้น
ใช้ได้หมด ชื่ออะไร
ทำไมถึงอยากรู้ชื่อผมอ่ะ
ก็อยากรู้ที่คนให้
คนให้อะไร
ก็ให้เงินคนใจดี
อ๋ออยากรู้ชื่อคนใจดี อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเธอคุณยายยูใช่ไหมผมชื่อเอิร์ธสดชื่น
โอ๊ต
เอิร์ธ เอิร์ธ
เบิร์ด
เอิร์ธ
เบิร์ด
ถ้าคุณอย่ามาลืมอุดหนุนยายนะครับให้ยายอุดหนุนยายให้แบบยางให้เสียบแบบเสียบทั้งวันทั้งคืนนะให้คุณยาย
กลับเข้าไปก็เสียบ
นี่คุณยายเตรียมการเสียบไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวมีคนมาคุณอุดหนุนยายได้เลยวันที่ 18 เป็นต้นไปมกราคุณมากินได้เลยที่วัดโบสถ์ดอนพรมยายขาย 10 โมงถึง 6 โมงเย็น
ปากค่ายหน้าค่ายลูกเสือ
หน้าปากค่ายลูกเสือคุณยายขายทุกวันแล้วคุณยายจะเสียบเตรียมการเสียบมาเยอะเลยนะเมื่ออุดหนุนยายด้วยอร่อยจริงๆนี่เสร็จยังกลับบ้านยัง
ไม่เป็นไรฟังคุยก่อน
จะไม่ยอมกลับบ้านอีกไม่ต้องฟังคุยเพราะว่าเดี๋ยวยายเข็นระหว่างทางกลับบ้านจะผ่านรถผม มันจะมีของขวัญ
นึกยังไงเตรียมของขวัญมาด้วย
ฮะ
นึกยังไง
นึกยังไงเตรียมของขวัญมาด้วยเหรอผมเจอสาวสวยไม่ได้พูดคำเดียว หมดละ ผมเจอสาวสวยนะ
สาวสวย 88
สาวสวย 88 แล้วผมเจอผมต้องจีบ เนี่ยตอนนี้ยังจีบไม่ติดก็เลยต้องโอ้โหนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่จะช่วยไง
ดูเฉยๆไม่ต้องจับ
เอ้าทำไมอะ
ห้ามจับ
88ทำผมขอช่วยไม่ได้โอ้คุณดูดิได้ดิ หมุนอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ต้องช่วย
แล้วแบกด้วยไม่ต้องช่วย แล้วปกติทำอย่างนี้เองคนเดียว
ฮะ
มีใครมาช่วยไหมทำอย่างนี้คนเดียวอ่ะ
อ้าว
โอ้แล้วมันไม่หนักไม่เหนื่อยเหรอชีวิตนะ
อ้าวเหนื่อยก็ทนดิ
ทำไมต้องทนนะ
จะบอกเขาทำไมอ่ะว่าเหนื่อย
ทำไมห้ามบอก
ห้ามบอก
ไปเดี๋ยวยกล้อไปเลย
เดี๋ยวก่อน
ยังใช่ไหม
เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวหกถ้าเธอขนเข็นไม่เป็นเดี๋ยวหก
นานห้ามผมอีกกลับบ้านนะคุณยายแวะรถผมก่อนนะ โอ้นี่ยุทธ88จริงๆโอ้สุดยอดอ่ะเดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนเลยคุณยายรถผมอยู่นี่
นี่เดี๋ยวฉันลงตรงนี้เลย
ได้เลยได้เลยจ้ะ นี่เอาขนมไปเลยเอาไปเลย สุดยอด สุดยอด สุดยอด
แจกแจก
สุดยอด
แจกแจก
สดชื่น ได้เลยจ้ะสดชื่น
สวัสดีก่อน
สดชื่น
ใครรับแจกสวัสดี
สดชื่น โอเค รถของขวัญจากเอิร์ธสดชื่นนะครับดูถึงตอนนี้แล้วขอบคุณทุกคนมากๆช่วยเป็นกำลังใจให้เอิร์ธหน่อยช่วยเป็นกำลังใจให้เอิร์ธหน่อยนะครับโดยการบอกความรู้สึกที่มีถึงเอิร์ธหน่อยบอกความรู้สึกที่มีต่อคลิปนี้หน่อยบอกด้วยว่าเป็น FC เอิร์ธจากจังหวัดอะไรแล้วก็อยากให้เอิร์ธไปจังหวัดไหนโควิดซาจะไปหาทุกคนบอกเลยนะครับว่าเป็น FC เอิร์ธจากจังหวัดไหนนะครับเดี๋ยวเอิร์ธเข้าไปอ่านทุกคนเลยนะครับเปิดครับรถของขวัญจากเอิร์ธสดชื่นครับ
อะไรอ่ะ ไหนของขวัญ
นี่ไง
รถไม่เอา
ไม่เอารถอ๋อจักรยานนี่ไม่เอา
ไม่เอา
ปั่นไม่ไหวแล้ว
ขับไม่เป็น
นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่มีกล่องใหญ่ๆมีกล่องใหญ่ๆ เดี๋ยวผมจะให้ยายหยิบเลยเนี่ยกล่องเนี้ยอันไหนก็ได้หยิบหมดเนี่ยอันไหนก็ได้
ฉันจะไปรู้ได้ไงข้างในมีอะไร
ก็ต้องมารู้นั่นแหละคือของขวัญการแกะของขวัญคือต้องลุ้น
เนี่ย
เอานี้นะทำไมต้องเอาอันนี้
ไม่รู้เห็นใกล้ดี
มันใกล้นะแกะเลยครับ ของคุณยายนะครับผมยกให้
แกะไงอ่ะ
แกะด้านนี้ด้านนี้
มีอะไรในนี้
เอานี่ครับมา ปึ๊บ
อุ้ยผ้านวมดีจังเลย
โอ้นี่ใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้
อย่างนี้เลยเหรอทำไมผ้านวมมันถึงดี
ก็มันจะหนาวแล้วไง
โอ้นี่
มันจะหนาวแล้ว
อยากได้ไหมเนี้ย
ได้ดิผมหน้าหนาวไงพอดี พอดี
พอดีอะไร
พอดีได้พอดีใจถูกใจ
พอดีใจคือมันอยากได้เหรอ
ถูกใจอยากได้
ถูกใจ
เพราะมีอยู่ผืนนึงแล้วให้ลูกชายไปเราก็ไม่มีเราก็เหลือห่มผ้าธรรมดาพอดีได้อันนี้ใหม่ค่อยชั่วหน่อย
ไม่ได้ให้ขาย
ขายก็ได้เท่าไหร่2 บาท
ให้ครับนี่ครับไปเดี๋ยวขึ้นรถไปเลยเดี๋ยวนี้เอาไปห่มกำลังอยากได้พอดีเลยเหรอ โอ้โหนี่สุดยอด ยายได้ของถูกใจกำลังไม่มีพอดี
ใจเลย
วันนี้สนุกไหมครับคุณยาย
สนุกเลย
วันนี้ถูกใจไหมครับคุณยาย
ถูกใจเลยได้ได้ทั้งของขวัญได้ทั้งเงิน
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ของขวัญด้วย มันเป็นความรู้สึกยังไงการที่ได้ของขวัญครั้งแรก
ก็ดีใจดิ
ดีใจ รู้ป่าววันนี้ผมมาทำไมเนี่ย
ไม่รู้
มาให้ความสุขยายคุณยายมีความสุขไหมล่ะ
แล้วทำไมรู้อ่ะ
ไม่รู้ขับมาเจอก็เลย
ใครนำมา
ไม่ใครนำขับมาเจอก็เจอเลยบอกแล้วว่าผมเห็นสาวสวยไม่ได้
<laughs>
ถ้าผมเห็นสาวสวยผมจะต้องลงมาจีบ
แฟนไม่มีแล้วแฟนไปตั้ง20 ปีแล้ว
สวัสดีครับ นี่ลูกเหรอ
เขามาส่งนี่เขาให้ผ้านวม <laughs> เนี่ย
โอ้ยเลี้ยงแมวด้วยเหรอ
เลี้ยงแมวไว้
นี่
เลี้ยงแมว
เลี้ยงแมวเหรอ
เลี้ยงแมวไว้เพราะหนูมันชุม
งั้นเดี๋ยวผมมีของขวัญมาให้อันนึง เดี๋ยววิ่งก่อน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวมีของขวัญให้เลี้ยงแมวใช่ไหมล่ะ
ใช่
เดี๋ยวมาแป๊บนึงรถของขวัญเอิร์ธสดชื่นนะครับ
เอาอะไรของขวัญอะไรเอาไปก่อน เอาไปก่อน มีของขวัญแมวด้วยเหรอ มีของขวัญแมวด้วย
ยาย
คะ
เมื่อกี้ของขวัญยายใช่ป่ะ ที่ผมให้อ่ะ
ใช่
ผมมีของขวัญแมวด้วย
มีของขวัญแมวอีก
รถผมมีทุกอย่างนะครับรถของขวัญของขวัญแมว
ของขวัญแมว
นี่ครับ
ของขวัญแมว
เลี้ยงกี่ตัวครับเนี่ย
วันนี้ได้ของขวัญเยอะเลย
เดี๋ยวต่อไปนี้คุณยายจะขายดีแล้วผมมาถ่ายให้
โอ้โห
วันนี้
เดี๋ยวต้องนั่งเตียบให้เยอะๆ
เดี๋ยวคน
ทำให้สุดกำลังเลย
ทำให้อร่อยเต็มที่แบบวันนี้นะ
ถ้าเหมือนกันทำอันนี้ถอดทีเดี๋ยวลืม
แต่ต้องพักผ่อนเดี๋ยวเพิ่งทอดเดี๋ยวจะจบแล้วจะกลับบ้านแล้ว <laughs> จะบอกว่าคุณอย่าลืมมาอุดหนุนคุณยายท่านนี้นะครับอายุ 88 สู้ด้วยบอลลมแข้งลำข่างตัวเองแล้วทำสำคัญคือทำอร่อยมากๆรู้ป่าววันนี้ผมมาถ่ายเพื่ออะไรให้คนมาซื้อยายขายดีๆนะ ขอให้ยายขายดีๆแล้วก็คุณยายอย่าลืมพักผ่อนแล้วถ้าว่างผมจะมาเยี่ยมเอาของขวัญคนของขวัญแมวมาให้อีกวันนี้คุณยายได้ให้แง่คิดกับเอิร์ธสดชื่นเยอะมากๆคาถาของคุณยายสุดยอดมากๆคือ10 นิ้วยังมีอย่าไปขอใครกินแล้วอีกอย่างหนึ่งคือทำเท่าที่เราทำได้ทำเท่าที่เราทำไหว
ใช่ขอให้รวย ขอให้รวยขอให้รวยค่ะ
ครับ
อย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้รวยขอให้รวย
วันนี้คุณยายให้แง่คิดเพียบเลยแล้วผมอยู่วันนี้ผมเจอคุณยายผมมีความสุขมากอย่าลืมมาอุดหนุนคุณยายนะครับ <laughs> วัดโบสถ์ดอนพรหม 10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นอยู่หน้าค่ายลูกเสือเนี่ย
หน้าค่ายลูกเสือพ่อรอ6อยู่
แล้วคุณยายบอกแล้วว่าคุณยายตั้งใจจะเสียบอย่างเต็มที่เอางี้เดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วขอคุณยายทุกท่านแข็งแรงนะครับ
ขอให้โชคดีขอให้รวยขอให้รวย
ครับ มาให้ความสุข
ให้ความสุข
ให้กำลังใจ
ให้กำลัง
ได้กำลังใจเอิร์ธไหมเนี่ยวันนี้
ให้ทุนอีก
ให้ทุนด้วย จะเสียบให้กำลังใจคุณยายให้ความสุขคุณยายแล้วเอิร์ธถ่ายรายการนี้นะครับตั้งใจเพื่อให้ทุกคนนะครับให้อะไรให้กำลังใจ ให้ความสุขเพราะว่าหัวใจที่เข้มแข็งนะครับกับการมีสติอยู่กับลมหายใจจะทำให้คุณฟันฝ่าทุกอย่างไปได้นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสดชื่นขอบคุณครับ
สดชื่นร่ำรวย แถมหน่อย